สวัสดีครับ นี่เช้าวันที่3วันที่จะลงจากภูกระดึงแหละ นี่เป็นเวลา 6:14 เดี๋ยวผมก็จะไป กินข้าวเสร็จแล้วก็ จะมีแบบแบ่งบางคนก็อาจจะลงไปข้างล่างรอก่อนหรือว่าส่วนตัวผมจะไปน้ำตก เดินเล่นน้ำตกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลงตามไป น้ำตกก็อาจจะไปไม่ไกลเท่าไหร่แบบพวกวังกวางหรือว่า เพชรเป็นพบอะไรประมาณแค่นี้พอ ก็อย่างน้อยก็ได้ไปมาทั้งที ครับ
ไม่ต้องมีอะไรใช่ไหม
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราดูว่าทางไปเราไปกี่นาที
ฮึบ ตอนนี้วันที่3เราเหลืออยู่4คน4หน่อ ผู้ที่จะไปน้ำตกกะลาต่อครับ
เต็มพอสวยจัง
<laughs> 4คน ไอ้มา4คนเลยสิ ไปเดินน้ำตกก่อนลงข้างล่าง เราแบ่งกลุ่มกันไปมีกลุ่มที่ลงไปแล้วอย่างที่บอก โอกาสดีนะวันนี้ น้ำตกแรกที่เราจะไปคือน้ำตกวังกวาง อยู่ใกล้ที่สุด ประมาณ840เมตรถ้าจะไม่ผิดนะ แต่พาไปดูน้ำตกวังกวางกันนะครับ20 องศาก็เย็นอยู่นะ อันนั้นครับเป็นอะไรนี่ ฮะ ผมคุยกับกล้องครับไม่มีอะไร
จะใช้ไหม
<laughs> ห้ามเข้าหลังเวลา3 โมงโอเค
3 โมงคือบ่าย 3นี่ไงพอดีเรา7 โมงกินข้าวเสร็จ จริงๆมาไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
ไม่มันคือ เวลาของ
พระเริงละพลอย ดึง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 แทนแทน เจ้านกเรียน เขาคืออะไรครับนี่ แล้วน้ำตกวังกวาง
นั่งบนนี้ไฮไลท์
เรากำลังจะไปไหนต่อ เพนพบใหม่เหรอ
ใช่
เพนพบใหม่ใกล้สุดโอเค
โล5
โล5
20 นาทีปะ
ประมาณนั้น เดียวอีกแล้วผมได้ยินคำนี้อีกแล้ว
ไม่นิดเดียวถึงทางลาด
อ๋อ นี่เราขึ้นเขาอีกแล้วเหรอ เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
เมื่อยเราก็เมื่อย
ไม่เมื่อยหรือเปล่า ฮะ แต่พี่มุกบอกว่าถึงทางเรียบไง พี่มุก
นิดนึง
เอาเกียร์หน่อยทางเรียบ
ทางเรียบ เรียบขึ้นเขา
เรียบไปกี่นาที
เรียบขึ้นเขา
ดีนะไม่มาทางนี้หรอ เพราะมันก็เหมือนกัน
เราน่าจะเหนื่อยตั้งแต่ ตรงนี้
ทางลงก็คือนู้น ไปลงกันเลย
ลงได้ไหม ไม่ได้ อันนี้คือเส้นทางธรรมชาติจริงๆเลยอะ
อันนี้ของจริงเลยแหละผมว่าเพราะเมื่อวานยังเป็นแบบ
ที่เดินเนาะ
อันนี้คือเดินเลยป่าเลย เหยียบแล้วมั้งนี่
ไม่เป็นไรหรอกเขาเหยียบมาเยอะแล้ว
<laughs> เราไม่รู้ด้วยซ้ำ
เพื่อจะช่วยอำพรางกลิ่น
แต่ขอไม่เอาของใหม่ด้วย
<laughs> พี่ไม่ต้องรีบเอ้ยได้ยินเสียง
น้ำ
ใช่ผมได้ยินนะ ได้ยินไหม เนี่ยถึงแล้ว
ลงตรงนี้เหรอ
เฮ้ยต้องคิดถึงแล้ว
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงแล้วอะ
ได้ยินแล้ว
แล้วเขาลงยังไงวะ
ตอนขึ้นล่ะ
ว่ากัน โอ้โหดังกรึบ
ไม่ง่ายถึงแล้ว
หมอพวกก็เข้า
เราถึงน้ำตกเพนพบมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปว้าวด้วยกัน ผมจะเห็นไปพร้อมกับทุกๆคนนะ เดี๋ยวผมถ่ายป้ายก่อน นี่ฮะ น้ำตกเพนพบใหม่ มานี่เร็ว แต่เอ๋ แต่เอ๋ น้ำตก น้ำตกฟ้า
เราไปถ่ายตรงนั้นไหมล่ะ
เราจะไปถ่ายรูปกัน ครับ ที่น้ำตกเพนพบใหม่ ตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกเนาะนี่ น้ำตกมีข้างล่างด้วยนะเดี๋ยวอาจจะลงไปเดี๋ยวดูก่อนว่าลงยากไหม โอ้สวยนะ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างล่าง นี่เป็นอย่างนี้เลยเป็นผา ก็น้ำตกไหลลงไปข้างล่างครับ โอ้ โหเย็นมากเย็นเย็นแบบเย็นที่สุด นี่เราจะเดินไปถ่ายรูปนะ ลองลื่นด้วยนะ เย็นมาก เอาไว้อย่าเดินทางนั้นดิ เอาไปทางนั้นก็ได้ปะ ระวังนะ
เห็นไหมอ่ะ
เย็นมากครับบอกไว้เลย เย็นมากทุกคนต้องลองมาดูนะอาจจะเดินก็สักพักนึงอะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เราบอกเลยว่าสวยมากครับนี่คือน้ำตกเห็นพบใหม่ ที่เราพามา นี่ฮะมีพี่เขาอยู่ข้างล่างด้วยนี่ น้ำตก เห็นพบใหม่ถึงแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ ที่พักแล้ว เพื่อว่าจะลงข้างล่างแหละ กลับไปเอา power bank เราชาร์จไว้ <sighs> เจอกัน ไปมีโอกาสจะมาใหม่ ด้วย แล้วก็มาโอ้โหแดงแดงแป๋ นั่นไงป้าย20 องศา เดินกลับมาถึงแล้ว
เพลงใต้เนาะหลังๆ
กลับแล้วภูกระดึง ไว้ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> เจอกันภูกระดึงข้างล่างอีกทีหนึ่ง นี่พอละเดี๋ยว
แบบว่าแบบเวลาลงไง
ถ่ายเท่านี้แหละวันนี้
ภูกระดึงแล้วบางทีมันก็เจอ
ในที่สุด แล้วก็ ถึงแล้วครับสำหรับ การลง ภูกระดึง โอ้ย เจ็บนี้อีกนาน แหกจริงๆ
แหกสุดๆอุ้ยแต่บรรยากาศดีนะ เมื่อกี้ถ่ายรูปปะ
แต่ก็กว่าจะลงมาถึงนะ ไวอยู่นะ
แต่ไว้
รอบนี้ไว
ลงวิ่งอย่างเดียว
เออไวนะ
ใช่ แล้วเหลืออีกนิดเดียวแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
วิ่งแทบตาย
นี่ผมก็ลงมาถึงข้างล่างแล้ว นี่ก็เป็นวันที่ลงภูกระดึงมา จากที่ตอนเช้าไปน้ำตกแล้วก็เริ่มลงตอน 10 โมงตอนนี้เป็นเวลา 3:42 10 โมงกว่านั่นแหละ แล้วก็จะพักไปเท่าที่ไหวก็ลงมาถึงแล้วปวดขามาก สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประมาณนี้เนาะ ใครที่อยากลองมาพิชิตใจตัวเองก็ต้องลองมาดูสักครั้งหนึ่งอย่างที่บอก ถ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปภูกระดึงด้วยนะครับทั้ง3คลิปเลย ขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไป เจอกันคลิปต่อไป